สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับงานที่จะจัดขึ้นที่อำเภอพิมาย ซึ่งนั่นก็คืองานพิมายเมืองดนตรีค่ะ จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ เก้า และวันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกหก นี้ตอนนี้อยากจะพาทุกคนนะคะ ไปชมว่าภายในงานพิมายเมืองดนตรีเนี่ยมีอะไรน่ากินบ้างนะ ตามมาดูกันเลย
จากจะมีอาหารอร่อยแล้ว ยังมีการแสดงดนตรีโฟล์กซอง ศิลปะพื้นบ้าน พร้อมด้วยการแสดงจากเยาวชนและศิลปินที่มีชื่อเสียงต่างๆ มากมาย อาทิเช่น วงเฟียแบนด์ วงซีเวิลด์ และวงนิวคัสเตอร์ มาพบกันได้ที่ถนนจอมสุดาเสด็จ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา หน้าร้านมีการปักหมุดไว้เลยนะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคน ภายในงานมีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย น้ำลายไหลกันใช่ไหมล่ะ ยังไงอย่าลืมมาพบกันที่งานพิมายเมืองดนตรีให้ได้นะคะ มากันเยอะๆนะ บ๊ายบาย